มันอยู่นี่จะไปไหนล่ะ
เออ ก็อยู่ตลอดนะ
ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะคะรักทุกคนมากๆไม่มีอะไรเลยจากตัวพี่ฟ้านะพยายามจะทำให้ทุกคนภูมิใจรู้ว่าทุกคนมีการสนับสนุนทั้งเรื่องของเงินทั้งเรื่องของของขวัญทั้งเรื่องของการเสียเวลาในการทำงานการลางานการหยุดงานการเดินทางต่างๆในตลอดระยะเวลา1 ปีซึ่งมันคุ้มค่าและมันเยอะมากๆสำหรับพี่ฟ้าก็ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงจริงๆจากหัวใจอยากขอบคุณ
ยิ้มเยอะ
ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ
ๆสุขยิ้มเยอะๆ
น่ารักไอ้เต้า รักนะ รักนะ ไม่ร้องนะฮึบไว้ฮึบไว้
ไม่อยากร้องไห้เพราะว่าแบบ ไมเกรนหลายรอบ
เดี๋ยวไม่สวยอย่าร้อง
เซนซิทีฟจริงๆค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ ปีนี้คนมากกว่าปีที่แล้ว
ฮึบไว้ ยิ้มไว้ฮึบไว้ ร้องเลยร้องเลยก็ได้ร้องมาเลย
อย่าร้องเดี๋ยวร้องตามอย่าร้องไม่ร้องอย่าร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวแม่ร้องตามลูกอย่าร้อง
คนเก่ง น้ำตาไหลแล้ว
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนำรับตำแหน่งก็ พูดไม่พอหรอก พูดไม่พอจริงๆมันตื้นตันแล้วก็ รู้ว่าทุกคนที่อยู่ในตรงนี้คือครอบครัวเดียวกันแล้วก็เรามีหัวใจดวงเดียวกัน ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆค่ะถ้ารู้สึกว่าปีนี้คนมากกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าแฟนคลับหายไปไหนเลยทุกคนยังอยู่กันครบ ยังอยู่กันครบ ยังอยู่กันครบ